เรามาทำคลิปสั้นนะคะ มีทั้งหมด เก้า กองนะคะ ให้ท่านตั้งสมาธิเลือกมาหนึ่งกองค่ะว่าหวยงวดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย ท่านมีสิทธิ์จะถูกไหม ท่านมีสิทธิ์จะถูกไหม เรามาเริ่มทีมที่หนึ่งนะคะ ห้าถ้วยค่ะ กินแห้วค่ะ หัวหน้าเผ่าค่ะ มีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์ได้แต่ว่าไม่เยอะ ได้เพราะว่าลูกน้องอ่ะ ลูกน้องอ่ะ ซื้อ ซื้อให้ เซตทอค่ะ ไม่มีสิทธิ์ค่ะ หัวหน้าเผ่า อ่า คนป่าสิบคนค่ะ มีสิทธิ์ถูกค่ะ แต่ถูกไม่เยอะ ได้ไพ่กุมารทองค่ะ มีสิทธิ์ถูกค่ะ กองนี้มี กองนี้มีสิทธิ์ถูกค่ะ ราชินีค่ะ มีสิทธิ์ถูกค่ะ ไม่มีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์ถูกค่ะ ได้เยอะด้วย เทมเพลน มีสิทธิ์ถูกค่ะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ถูกค่ะ อันนี้เป็นคลิปสั้นนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด เก้ากองค่ะ อันนี้ถูกไม่เยอะค่ะ อันนี้ถูกเยอะ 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 อันนี้มีสิทธิ์ถูกเหมือนกันค่ะ ก็มีเนี่ยได้ ได้ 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 อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นอกนั้นไม่ได้ ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ